สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามี Toyota HILUX Revo นะคะ มาให้รับชมกันค่ะ HILUX Revo Prerunner ค่ะ ปี 2016 นะคะ เครื่อง 2.4 ตัว E นะคะพี่ๆ ให้รับชมรอบๆคันกันก่อนค่ะ รถเดิมๆนะคะ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะ เป็นตัวสูงตัว Prerunner รุ่นนี้เปิดแคปได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปปิดไฟนะคะ จะได้ไม่สะท้อนแสง ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะพี่ๆ เบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายค่ะ เลขไมล์182นะคะ 182,000ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้จะมีเครื่องเสียงติดมาด้วยนะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ข้างบนสะอาดสะอ้านค่ะ ปิดไฟ หรือว่าไฟมันติดเองตราบใดที่เราเปิดประตูรถเสียบกุญแจรถ <coughs> สีขาวสวยๆเลยค่ะ ชมภายในจากฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ข้างล่างมียางอะไหล่แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ คัสซี ตัวนี้จะเป็นยางปี 21ค่ะ เดี๋ยวให้ชมภายในห้องเครื่องกันนะคะ ขออนุญาตเปิดจักขาวเด้อค่ะ ค่อยเปิดบ่ได้ ฝั่งขวาจ้า เสียงกุญแจปะ มีสตาร์ทปะ ฝั่งซ้ายจ้า เขาปิดเครื่องมันว่าหัน ย้อนว่าเขาบ่อยากให้มันไฟหง ก็มาสตาร์ทให้ข่อยอีกล่ะ คานหน้าค่ะ มันโฟกัสไหม เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะเวียนหัวไหมเนี่ย เริ่มจากตรงนี้นะคะ 1 2 3ตัวคานหน้านะคะ มุมฝั่งซ้ายค่ะ โอ้ย ฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวาค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ ตัวสูงค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ ค่ะ พี่ๆที่กำลังหา รีโวตัวสูงนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลค่ะ คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ เราขายที่ราคา 309,000 บาทค่ะ 309,000 บาท รถอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่เขตหลักสี่ค่ะพี่ๆ โทรมาที่เบอร์ 0991472099 นะคะ 0991472099 ค่ะ รีโวรีใจ รถเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ หน้าหลังเดิม ไม่เคยชน ไม่เคยอุบัติเหตุ สนใจสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่ๆ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย